ทำไมคนบางคนถึงน่าเคารพ แม้นเขาไม่พูดอะไรเลย คุณเคยเห็นไหมครับ คนบางคนเนี่ยไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้โชว์เก่ง แต่พอเขาเดินเข้าห้องประชุมเนี่ยทั้งห้องเงียบลงทันที เขาไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่ที่สุด แต่ทุกคนเกรงใจและนับถือ แล้วคุณอยากเป็นแบบนั้นไหมครับ ความนับถือเนี่ยไม่ได้มาจากเสียงดัง แต่มาจากน้ำหนักของการกระทำผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะ ชื่อพี่เอกนะเป็นชื่อสมมุตินะฮะเขาไม่เคยพูดเกินความจำเป็น ไม่เคยชี้นิ้วใส่ใคร แต่เวลามีปัญหาเนี่ยคนทั้งแผนกจะรอฟังว่าพี่เอกว่าไง เพราะเขาเคยอยู่เป็นคนสุดท้ายตอนที่โปรเจกต์ล่มนะฮะเขาเคยรับผิดแทนทีมโดยไม่โยนใคร และเขาเคยช่วยคนที่ไม่มีใครเหลียวแลโดยไม่พูดสักคำนั่นแหละครับ คนแบบนี้ไม่ต้องพูดว่าเขาเป็นใคร เพราะคนอื่นพูดถึงเขาให้หมดแล้ว ถ้าคุณอยากให้คนเคารพคุณนะ ลองเริ่มจากการเป็นคนที่ไว้ใจได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้อย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ เพราะบางทีโลกนี้ต้องการคนที่น่าเคารพมากกว่าคนที่แค่พูดเพราะ